แผ่นนี้ โอ้ยแผ่นนี้ใหญ่เกินนี่แผ่นนี้ใจความเพียบเลย ฮะ เมียข่อยมีสู้รอด้วย
ไม่เคย ร้าวราน ละลานลวง พระไทยก็ห่วงไม่หาย กลัวเกิดเรื่องราว ข่าวร้ายกลัวถูกทำลาย มากลำ เรื่องราวเลวร้ายสอนให้เรียนรู้ ยังฟัง ใจ อยู่ ทุกอย่าง
ถวายบังคมเพคะองค์หญิง
เจริญสุขเถอะ แต่ที่หญิงเนี่ยยังกลุ้มพระทัยอยู่ด้วยตอนนี้ ตั้งแต่ที่พระเจ้าอาพระเจ้าเสือ สิ้นด้วยทหารเอกคู่พระทัย นั่นก็คือหลวงชาญ หญิงรุ่งทิพย์รู้สึกว่า ภายในพระราชวังของเราน่ะ เหมือนจะมีเกลือเป็นหนอน แต่ไอ้ครั้นถ้าหากว่าเรารุ่งทิพย์จะพูดไปอ่ะ มันก็เหมือนเป็นการใส่ร้าย เพราะว่ามันไม่มีหลักฐาน
ใช่แล้วเพคะ
แต่เราน่ะ นึกสงสัยหัวหมูขาบ ทุกวันเนี้ย ทำไมท่าทีของหัวหมูขาบน่ะ มีอาการแปลกๆแล้วเราได้ข่าวมาว่าพระเจ้าอาพระเจ้าเสือเนี่ยตอนเนี้ยใช้ให้พวกหัวหมูขาบน่ะออกไปรับสมัครทหาร แต่เราไม่ไว้ใจเลย วันเนี้ยก่อนจะไปขึ้นเฝ้าพระเจ้าอาถ้าอย่างนั้นเราไปด้วยกันก่อนไปดูซิว่าการรับสมัครทหารของหัวหมูขาบน่ะมันเรียบร้อยดีหรือเปล่า
ก็ดีเหมือนกันเพคะ ถ้าหากว่าให้หัวหมูขาไปคนเพียงคนเดียวเนี่ยหม่อมฉันคิดว่าคงไม่ได้หารแน่เพคะ
แล้วไปคนเดียวอ่ะก็กลัวจะไม่ปลอดภัยสัญญานะไปด้วยกันอย่าหนีนะ
ไปเพคะ
แล้วชักชวนพากันไป อย่าได้ช้าง เอ่ย ในวันนี้มุ่งนาง อย่างร้อนใจ แล้วบอกให้รีบไป ในวันนี้ พวกหัวหมูขาบอาจเป็นภัยรี ทำลายบ้านเมือง
เสด็จไหมคะ
ดูแลความสงบและความเรียบร้อยให้ดีน้องพี่ไอ้ขัน
ครับพี่ ครับ
พร้อมด้วยเจ้าขุนเพราะเรามีหน้าที่ต้องทำคอยรับสมัครทหาร
ครับพี่
ฟัง ที่นี่คือที่ของเจ้าหน้าที่ ใครไม่มีธุระที่นี่ ไม่ต้องมาที่นี่ เพราะเจ้าหน้าที่จะเอาที่นี่ไว้ทำหน้าที่
เอาฟัง
ฟังทุกคนจงฟัง
สวัสดีครับ ข้าพเจ้าขอทำการคารวะท่าน
มากันมากมาย โอ้โห
ไม่ได้มามาก
หน่วยก้านดีนี่หว่า
ไม่ได้มามากมายมากันเยอะแยะ
เรื่องของกู
เขาบอกมามากมายไม่ได้
ผู้ชายเต็มเลยอะ
มาเยอะแยะ
ใช่น่ารักทั้งนั้นเลย
นี่มาทำไมกันเนี่ย
ออกมาหาผัวมั้ง
จะมาสมัครเป็นทหาร
จะมาสมัครเป็นทหาร
ครับ
ถูกต้องแล้ว
เข้ากันมาทีละคนจะได้รู้ว่าคนนู้นคนนี้ชื่ออะไรกันบ้าง
พี่เบิ้มก่อนเลย
ข้าพเจ้านั้น นามว่าชัยยันอภิบาลวงศ์
ชัยยันอภิบาลวงศ์
ถูกต้องแล้ว
นามสกุลคุ้นๆนะเนี่ย
คุณมากเลยพี่
เป็นลูกชายของหลวงชาญ
นาน
ท่านคงจะรู้จักด้วยพ่อของเราดี
ว่าแล้ว
สิ่งนี้ก็สำคัญ ไม่เป็นไร แม้เป็นลูกนายทหารแต่ดูแล้วลักษณะการแต่งตัว คงยังรับเองไม่ได้ว่ะ
เพราะเหตุอันใด
เพราะชื่อเองน่ะเป็นกากินี มันไม่ตรงกับย่าเจ้า รับไม่ได้
ว่าไงพี่เบิ้ม
ดูท่านทหารผู้ใหญ่ผู้นี้
ลูก
บอกว่าชื่อพี่นั้นเป็นกาลกินี
เขา
จึงไม่อาจที่จะรับไว้เป็นทหารได้
เดี๋ยวหนูเองหนูใช้หน้าสวยๆไปล่อทหารก่อน
สวยตายเลย
สงบเสงี่ยมกิริยาด้วย
ดังบอยมึงอะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ขา
เฮ้ย เขารับสมัครทหารผู้ชาย นี่มึงเป็นชายหรือหญิงเนี่ย
เป็นชายสิ
เป็น
ชายฉกรรจ์
ชายฉกรรจ์
ใช่
อย่าไปอยู่ใกล้มันนะมันฉะเอานะ
ท่าทางนี่มันเดินออดแอด
จะมาสมัครทหาร
สมัครทหาร
ใช่
ชื่อว่าอะไร
ชื่อเล่นเนี่ยชื่อบอย
ชื่อเล่นว่าชื่อบอย
ชื่อจริงไพวันอภิบาลวงศ์
ไพวันอภิบาลวงศ์
ใช่
ไม่มานามสกุลเดียวกันวะ
สงสัยมันมาคอกเดียวกันพี่
ชื่อก็เพราะดีหน่วยก้านเองก็ดี แต่ว่า คงรับไม่ได้หรอกไอ้หนู
ทำไมรับไม่ได้
ก็ชื่อเองน่ะเป็นอัปมงคลมันไปตรงกับชื่อนาเจ้า
นาเจ้า
เอา
เอ
ชื่อไพวัน
อ
เฮ้ยบอยมึงไม่ได้เรื่องแล้ว
สวยๆอย่างหนูไม่นึกว่าจะมีคนชื่อซ้ำ
พี่ ไม่ ได้เรื่องแล้วให้คนอื่นเถอะ
ไม่เอาละไม่เอาละ
ชอบมาพากลอะ
ชื่อมันก็ซ้ำอ่ะ
เรียกมึงจัดการดิ
ซ้ำนาเจ้าอ่ะ
ไอ้พวกหน่วยรับสมัครทหารเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก มันต้องคนอย่างข้า
ใจเย็นนะพี่เบี้ยว
เฮ้ยแต่มึงจะเขา
อย่าทำอะไรเป็นการล่วงเกิน
เป็นคนใหญ่คนโต
นี่อย่าห้าม ไอ้คนพวกนี้ต้องเจอคนอย่างข้า
เฮ้ย
ฟังพี่ไว้บ้างก็ดี
พี่เกดมีเรื่องวะ
ใจร้อนนะ
กลัวเหรอมือก็มีเท้าก็มี
ก็รู้กูไม่อยากเจ็บตัว
มีเรื่องกลัวทำไม
เนี่ย
มือก็มีเท้าก็มีมือก็ไหว้ตีนก็วิ่งสิ
อ๋อ กูนึกว่าจะเอามือสู้ขาสู้
ไม่ต้องกลัว มากับใคร
อ๋อมันก็
มากับเบี้ยว
รู้เรื่อง
เดี๋ยวดู
เดี๋ยว
คอยล็อกไว้ด้วยนะเดี๋ยวไม่มีเรื่องเข้า
ไอ้นี่เขาแน่นอนอยู่แล้ว
เก่งด้วยเนี่ย
สวัสดีครับพี่ครับ
โอ้
ดีดีเยี่ยมเยี่ยม
ต้องอย่างนี้สิวะ
โอ้โห
แม่รู้จัก อ่อนน้อมถ่อมตัว
สมควรแล้วล่ะมือไหว้ตีนวิ่งอ่ะสมควรแล้ว
พี่ผม มาสมัครทหารครับพี่
สมัครทหาร
ใช่
แม่มึงนี่มารยาทดีนี่วะ
ผมจะมาสมัคร
ดีพี่ดี
อยู่ใต้อานัตของพี่เลย
จริงๆเหรอ
ถ้าพี่รับผมอยู่ใต้สังกัดพี่นะผมเชื่อฟังพี่ทุกอย่างเลยผมไม่ใช่คนดื้อ
มึงนี่สายตามึงเหลียบแม่หลากแล้วมั้ง
เฉียบเฉียบเฉียบแหลมเฉียบแหลม
รู้จักดีใช้ได้ใช้ได้มาอยู่เป็นลูกน้องกูเลยไหม
เป็นลูกน้องผมนี่
พี่รับผมเลยใช่ไหมล่ะ
กูเนี่ยหัวหมูขับ
รับเลยพี่รับเอาเป็นลูกน้องพวกผมอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะ
พี่รับผม
รับ
กดขี่
ใช่ไหมล่ะ
มาเลย
ใช้มันเอง
เดี๋ยวกูจะรับมึง
ครับพี่ครับ
มึงชื่อว่าอะไร
ผมชื่อเล่นชื่อเบี้ยว
ชื่อเบี้ยว
ครับผม
ชื่อมึงก็ใช้ได้นี่ว่า
ได้แน่ได้แน่
ชื่อจริงผมชื่อนายภูเบศร
ภูเบศ
ขอรับ
ชื่อกระเพาะ
ครับผม
นามสกุลมึงล่ะ
อภิบาลวงศ์ขอรับ พี่รับผมเลยโอ้โหขอบคุณผมรู้ว่าพี่น่ะ
รับ ก็มันมาอย่างนี้เขาก็รับมันนะเด็ก
รับให้ผมเป็นทหารอยู่แล้ว
เฮ้ยตอนแรกกูคิดจะรับมึงนั่นแหละแต่นามสกุลมึงทำไมเหมือนไอ้สองคนนั่นล่ะ ฮะ
ก็พวกผมเป็นพี่น้องกัน ผมคือตระกูลอภิบาลวงศ์ขอรับ
ตระกูลอภิบาลวงศ์
ขอรับพี่ชาย
เสียใจด้วยนะไอ้เบี้ยว กูคงรับมึงเป็นลูกน้องกูไม่ได้ เพราะว่าชื่อมึงน่ะไปตรงกับน้องเจ้า
น้องเจ้า
เออ รับไม่ได้รับไม่ได้
เขาห้าม
ใช่เหรอ
ชื่อพวกผมไปตรงกับญาติเจ้า
ใช่แล้ว
พี่จึงรับไม่ได้
รับไม่ได้มึงกลับไปกันเถอะไป
พี่แน่ใจเหรอ
แน่ใจดิกูหัวหมูขาดด้วย
เออ
พี่ชาย ผมเข้ามาสมัคร ก็รับไม่ได้ น้องชายผมเข้ามาสมัคร พอรู้ว่าตระกูลอภิบาลวงศ์ก็รับไม่ได้ ส่วนผม เข้ามาสมัครพี่ทำทีจะรับผมแล้วแต่พอรู้ว่าผมนามสกุลอภิบาลวงศ์ พี่ก็รับไม่ได้ ข้ออ้างพี่ฟังไม่ขึ้น ผมอยากถามพี่สักข้อได้ไหมครับ
มึงจะถามอะไรกู
ว่านามสกุลอภิบาลวงศ์มันไปสร้างเรื่องเดือดร้อนอะไรให้กับพี่อย่างนั้นเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าวนั่นไงกูว่าแล้ว
เฮ้ย อย่าไปนะวะเฮ้ย
เฮ้ยระวัง
เอาสิวะ
ไอ้เบี้ยว
กันผ้ากันนี่หว่า
เฮ้ย
มึงมันทำมากเกินไป
แหมมีเรื่องขันมา
ผู้หญิงอย่างเราอย่าไปยุ่ง
รู้จักกูน้อยไปแล้ว
เบี้ยว
หัวหมูขับ เป็นข้าราชการ มึงจะเป็นลูกนายทหารก็จริงอยู่แต่สถานที่นี้
ไม่ช่วย
กูต้องใหญ่กว่ามึง
มึงจะใหญ่กันจากไหนกูไม่กลัวคนยังฆ่าไอ้เบี้ยวยึดถือความถูกต้องไว้
เบี้ยว
ข้าม ตายแล้ว บอกแล้วอย่าให้มันเข้าไป
เบี้ยว
ไอ้เบี้ยวคนเดียวเลย
เฮ้ยช่วยกันห้ามดิ
ไม่ต้องโอ้มันคนเดียวสบายอยู่แล้ว
เร็ว
อย่าหนีสิวะ
เฮ้ยใจเย็นไอ้นี่ไม่จบง่ายเฮ้ยตามไว้เรียกรถพยาบาลด้วยเตรียมเก็บศพ
ไปไอ้ขันแล้ว
ไปตามไปไอ้
หนีก่อน
แน่จริงอย่าหนีสิวะ
ตาม เบี้ยวเบี้ยวระวังเฮ้ย เบี้ยวระวังเบี้ยว เบี้ยวระวังกูลงเชิงอยู่เนี่ย แหมไอ้สองตัวหน้าเหนื่อยเนาะ
เฮ้ยเบี้ยว
อย่าหนีสิ
โอ้ย
เดี๋ยวระวัง
ไป
พยายาม
เฮ้ย เฮ้ย
ระวังหยุด
เบี้ยว
หยุดก่อน
เสียงใครแว่วๆวะ
ครับอ้าวแล้วทำไมอะสั่งให้หยุดทำไมอะ
ใครอะใคร
ถ้าหากพวกท่านอยู่ตรงนั้น แล้วเราอยู่ตรงนี้ คงจะต้องตะโกนคุยกันเป็นแน่ มีใครจะมารับเราลงไปหน่อยไหม
มีไหม
ไอ้บอย
ฉันคงรับไม่ไหว
มึงไงมึงไง มึงไง
อุ้ยตลอดเลยอะ
มึง นุ่มนิ่มมากมึงก็ไปรับเขาหน่อยสิ มึงคล้ายๆผู้หญิงอะรับได้
สองมือมา
โอ๊ยเดี๋ยว ท่านก็เห็นนะ ว่าเสลี่ยงเราเนี่ยมันสูงขนาดไหน
อ่ะ
ครั้นจะให้คนนี้มารับน่ะ
ทำไมอีกล่ะ
ดูท่าทางแล้วเนี่ย จะกระตุ้งกระติ้ง
โอ้โห เรื่องเยอะด้วย
ดูแล้วคงจะไม่แข็งแรงอ่ะ
ไม่ได้เรื่องเยอะด้วยเบื่อชะนีเรื่องเยอะ
โอ้ใช่
โอ้
ลงไม่ได้
งั้นโอ้โห
ไอ้
หรอก
เบี้ย
กูเองเว้ย
ไอ้เบี้ยไปรับไป
ไปรับเลย
สูงซะด้วย
แค่นี้ลงมาไม่ได้มะลงมา
โอ้โห
ลงมาดิ
เดี๋ยว
เนี่ย ก็ลงมาเนี่ยละก้าวลงมาแค่นี้ก็ลงได้แล้วเนี่ย
คนเมื่อกี้อ่ะก็นุ่มนิ่มเกินไป ส่วนคนนี้ ก็แข็งกร้าวเกินไป
แน่
กระโดกกระเดก พูดจาเหมือนขวานผ่าซาก
โอ้โห
เรื่องเยอะมากเลยชะนี
ไม่ได้ไม่
เรื่อง
อ่ะ
ถ้า
มาก
ได้ต้องเปลี่ยนคน
หากเราลงไปเนี่ย เราจะไม่ปลอดภัย
โอ้โหเรื่องมากอีกมาช่วยและเรื่องมากงั้นลงเองเถอะจ้าไม่คุณ
เออ
มานี่เลยอย่าไปสนใจเลย
เดี๋ยว
บันไดเลื่อนไหม
โอ้โห
และชุดขาวนั่นล่ะ ดูท่าทางแล้วจะมาตรฐานกว่าทุกคนเลยนะ
แหม สองมาตรฐานนะเจ๊ สรุปเจ๊ก็เลือกตัวซะเลยไม่ถูกหลักเลย
อ่ะ มึงพนันกับกูว่าจะลงไหมจะลง
ช่วยยองหญิงหน่อย
มา ไม่แน่เฮ้ยแต่สภาพเนี้ยกูว่า100%ลงแน่
ระวังนะพี่เข้าหญิง
โอ้โหเซเล็กน้อย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยเซเล็ก
แล้ว
เดี๋ยว
น้อย เซ
มีซีดุดด้วย
เซดิเซอีก
อ้าว คือว่า ช่วงนี้ ไม่รู้ว่าเราเนี่ยเป็นอะไร สงสัย แดดมันคงจะร้อนแล้วเนาะก็เลยรู้สึกว่า
ไม่แล้วพี่คะ
หน้ามืดอะ
โอ้ยโอ้ยเซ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 มาเซ
ไม่
มา
เราหายดีแล้วเราหายดีแล้ว
เดี๋ยว ไม่นะ
ทีนี้หายดีโถ่เอ้ย
แล้ว
เยอะนะนาง
เห็นว่ามีเรื่องมีราวอะไรกันมันเกิดอะไรขึ้น
ก็มีเรื่องกับไอ้พวกนั้นอะหัวหมูขาบหัวหมูขัน
พ่อหมูขาบ
มันไปเปิ
มีเรื่องอะไร
ดกองรับสมัครทหาร
ใช่
พอพวกเราไปสมัคร
เออ
พอพวกมันรู้ว่าเรานามสกุลอภิบาลวงศ์เป็นนามสกุลของพ่อหลวงชาญ
อืม
พวกมันก็กันท่าไม่ยอมรับพวกเรา
ใช่
ทำให้มีเรื่องมา
ถูก
ต้อง
นี่แสดงว่า พวกท่านเนี่ยทั้ง3คนกับอีก2ตัวเนี่ยอยากจะเป็นทหาร
ฮะ
เดี๋ยวโห
จะบ้าเหรอคนเหมือนกัน
ไอ้บอยมึงไม่ต้องตบเดี๋ยวกูตบเอง
ฮะ
เฮ้ย
เรียกเป็นตัวเลยกู
นางเอกนะ
อ๋อ
ถูกต้องแล้ว
อยากจะเป็นทหารใช่ไหม
ใช่แล้ว
แม่นางเป็นใครกันเลย
ถ้าอย่างนั้นเราจะแนะนำตัวให้พวกท่านทุกคนได้รู้จัก เราเนี่ย เป็นพระหลานหลวง ให้นามว่ารุ่งทิพย์ เป็นพระหลานหลวงของพระเจ้าอาพระเจ้าเสือ
หลานหลวงด้วย
แล้วก็นั่งลงสิ แหม
ถูกแตะหัวไหมเนี่ย
ยืนอยู่ได้
ดีนะเราไม่ตบซะก่อน
พี่
นั่นน่ะสิประธานอภัยด้วย
ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรหรอกนะ
พอจะมีช่องทาง ให้เราทั้งสาม ได้เข้าไปสมัครทหารภายในวังหลวงหรือไม่
นี่ท่านมีชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ข้าพเจ้าเองให้นามว่าเบิ้ม
ผมเบี้ยว
เบิ้ม
หนูบอยค่ะ
หนูบี้ค่ะ
ผมพูดครับ
ไม่ถาม
เรียกสั้นๆว่าเบิ้มก็แล้วกันเนาะ
กระหม่อมเบี้ยว
หนูบอยค่ะเรียกบอยก็ได้ค่ะ
หนูบี้ค่ะ
หนูบูดครับ
ไม่ได้ถาม
เบิ้ม ถ้าหากว่าเบิ้มเนี่ยอยากเป็นทหารถ้าอย่างนั้น เราเนี่ยมีสิทธิ์นำพวกท่านทุกคน เข้าไปขึ้นเฝ้าพระเจ้าอาได้แต่ส่วนจะได้เป็นทหารหรือไม่อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของพระเจ้าอา เราจะพาเข้าไป
เพียงแค่พระนางเมตตาเราทั้งสาม ให้พาเข้าไปยังวังใน ก็นับว่าเป็นมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเบิ้มตามหญิงมานะ
แล้วพวกผมอะตามไปไหม
ไปด้วยป่ะไปด้วยป่ะ
พวกผมด้วยไหม
หนูอะ
หรือว่าพี่เบิ้มคนเดียวพระเจ้าค่ะ
ก็ถ้าหากว่าทุกคนอยากจะอยู่ตรงนี้ก็เชิญอยู่ไป
แหม คำคมใช่นะ
เอะอะก็พี่เบิ้มพี่เบิ้ม
เดี๋ยว
อีตัวสุดท้ายเลยหน้าเหลือเกิน
มีหนทางนะที่เราจะเข้าในวังหลวง
หนทางเป็นยังไง ก็ไม่รู้อ่ะแต่รู้อย่างเดียวพระหลานหลวงองค์เมื่อกี้เนี้ยชอบพี่เต็ม
แน่ๆเลยไปแล้ว
แหมไม่ต้องเขิน รู้ทันกันอยู่แล้วนะ
ชมยองอนงอาจ ราชนัดดา ช่างงามลักษณา สง่าสี องค์เจ้าเสือผู้ยิ่งใหญ่ ในธานี พระทั้งที่เคียงองค์ พระรองชัย วันนี้แล้ว เหล่าคุณนาง วางในข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่ ให้พร้อมเพรียง หาคนดี มีชื่อเสียง เพียงต้องการแทนตำแหน่งหลวงชาญ ทหารกล้า
เป็นไงบ้าง เจริญสุขเถิดหลานรัก
หลานหลวงทอง อยู่อย่างเป็นสุขดีเพคะ ด้วยทรงพระเมตตา ขององค์สมเด็จพระเจ้าเสือ ที่มอบให้ทุกสิ่งอย่าง หลานอยากได้สิ่งใดก็ไม่เคยขัดน้ำพระทัยแม้แต่น้อย
ก็อารักเนี่ย ทุกคน บัดนี้ และวันนี้เนี่ย คงจะต้องมีการรับทหารใหม่ และพวกเจ้าทุกๆคน จะต้องรู้จักกัน ทั้งหมด ทั้งพวกที่ กำลังจะเดินทางมา อ้าว ผมหมู่ขับ
ทรงพระเจริญพระองค์ท่านพระเจ้าเสือ แต่ยามนี้หม่อมฉันหัวหมู่ข่าว ได้ไปตีคล้องร้องเป่า เพื่อต้องการทหาร มารับใช้พระองค์ท่าน แต่เหตุผลมันเกิดขึ้นมาที่ว่า หม่อมฉันนั้นไม่ได้ทหารใหม่สักคนเดียวพระเจ้าค่ะ
ตายจริง
มา
พระเจ้าอาไหมคะ ก็น่าแปลกอยู่เหมือนกัน
แต่กระตุ้งกระติ้ง
ที่หน้าที่รับสมัครทหารที่พระเจ้าอาใช้ทหารไป เขากลับไม่ได้ทหารใหม่มาเลยสักคน แต่หน้าที่นี้ไม่ใช่หน้าที่ของหม่อมฉัน ทำไมหม่อมฉันถึงได้รับสมัครทหารมาตั้ง5 นายนะเพคะพระเจ้าอา
เห็นไหม ไปหาทหาร หรือไปหาอะไร
ขอเดชะพระองค์ท่าน มันอาจจะคนละทิศคนละทางก็ได้ ถือว่างานนี้หม่อมฉันหัวหมูขาบพร้อมให้น้องชายขันทำงานพลาดกันแล้วกันพระเจ้าค่ะ
อ้าว ขอบใจท่านไม่เป็นไร แล้ว ที่หลานบอกว่า มี บุรุษหนุ่มมารับสมัครทหารอยู่ไหนเด้อ
อยู่ด้านพระหัตถ์ซ้ายเพคะ
ถวายบังคมองค์พระพุทธเจ้าเสือ ด้วยข้าพุทธเจ้านั้น ได้ความกรุณาจากพระแม่นาง นำข้าพเจ้ามาเพื่อประลองฝีมือแท้ที่จริงแล้วข้าพเจ้านามว่าชัยยันบริบาลวงศ์ หรือว่าเจ้าเบิ้ม บุตรชายของหลวงชาญพระพุทธเจ้าค่ะ
หม่อมฉันก็เช่นกัน หม่อมฉันนามว่าเบียบ ชื่อจริงภูเบศร อภิบาลวงศ์ลูกชายของพ่อหลวงชาญเช่นกันพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันชื่อบอย ชื่อจริงศรีวันอภิบาลวงศ์
เฮ้ย มึงชื่ออะไรชื่อจริงมึงชื่ออะไร
เอาให้ดี
ไพวัน
เออไพวันโอ้โหมึงไปเปลี่ยนตอนไหนเนี่ย
ก็ หนูอยากศรีวันน่ะ
โอ้โหมึงเอาชื่อจริงตามที่พ่อตั้งให้
ชื่อแล้วค่อยเปลี่ยนทีหลัง
หม่อมฉัน ไพวันอภิบาลวงศ์พะยะค่ะ
ส่วนหม่อมหนู
เอ๊ะ ก็แข็งแรงเขามั่งดิ
หม่อมฉันคนข้างบ้านพะยะค่ะ
เรียกสั้นๆกันแล้วกันนะมันจะจำง่าย จะเบิ้ม พี่คนโตใช่ไหม
พระพุทธเจ้าค่ะ
จะเบี้ยว
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
จะบอย
เพคะ
พระเจ้าค่ะ
เอ้ย
ไม่ได้เลย
หายนี่ พระเจ้าค่ะ
เพคะ
เพคะนั้นมันของผู้หญิงเจ้าผู้ชาย
เพคะ
เป็นนั้นว่า มันจะต้องมีการทดสอบฝีไม้ลายมือ ก่อนอื่น เราจะขอแนะนำ สตรีที่อยู่พระหัตถ์ขวาของข้า คือสนมเอกของข้า นามว่าเลิศวิไล
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
บุคคลสำคัญอีกนางหนึ่งที่ข้ารัก และหวง นั่นคือพระหลานหลวง ดวงทอง
พิษภา รักษณา อุลาลอน มองขนงโกงงอน ดังสอนสิน สองเนตรดำสนิท ดุจสีนิน เฝ้าทวิน ไม่วาง กระจ่างใจ
เป็นอะไรจ๊ะ
อะไรติดคอเหรอ
กูเกินแล้ว
ต้องเลียงลบ มาชาย ที่หมาย
สำคัญนัก
จอง เป็นอะไร เขามองหญิง
ไม่ได้เลย
มัน
ออกหน้าออกตาไปแล้วหล่อน
สะเทื อน ยิ้มช่างหวาน อ่อนละมุน อุ่นละไม ยามที่ได้ ประสบมา
อะไร
พระ เฝ้ามองมันหมา ง่ายพิง มิตร ในความคิด ข้างใคร ให้คุยเขิน มอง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  น้องกลับเมิน แม่ มาหา จำเริญไม่สนเลย อะไร เดี๋ยวก็มึงโดน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่